สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ TAR Sport ความร้อนแรงในเรื่องของวันพันแมนมังงะ ความร้อนแรงในมังงะวันพันแมนนะช่วงเวลานี้ในตอนที่ 155 มันก็ดูเดือดเร้าใจเหลือเกิน แต่ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปคุยเกี่ยวกับวันพันแมนในฉบับ comic กันบ้างครับ ในฉบับของอาจารย์วันดุเดือดเร้าใจไม่แพ้กัน หลายๆคนที่ยังไม่ได้ติดตามฉบับ comic ของอาจารย์วันก็คงยังไม่รู้ว่ามีสมาคมผุดออกมาอีกหนึ่งสมาคมนะครับนั่นก็คือสมาคมนีโอฮีโร่และมันก็ทำให้วันพันแมนฉบับอาจารย์วันมีสมาคมฮีโร่เกิดขึ้น2สมาคมด้วยกันนั่นก็คือสมาคมฮีโร่และสมาคมนีโอฮีโร่ต่างฝ่ายต่างมีฮีโร่และหาฮีโร่คนใหม่ๆเข้ามาสังกัดของตัวเอง โดยเฉพาะสมาคมนีโอฮีโร่ที่หาฮีโร่หลายๆคนโดยเฉพาะฮีโร่ที่เคยอยู่ในสมาคมฮีโร่ด้วยกันย้ายมาเป็นฮีโร่ของสมาคมนีโอฮีโร่เพราะเคยอยู่ในสมาคมฮีโร่มาก่อน วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปดูฮีโร่ที่สังกัดอยู่ทั้งสองสมาคมนี้ครับว่ามีความแข็งแกร่งขนาดไหน ใครอยู่สังกัดไหนบ้าง วันนี้เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก่อนนะ ไปเริ่มกันเลย วันนี้พวกเราก็จะคุยกันเฉพาะฉบับ comic นะครับ ภาพที่พวกเราได้เห็นก็จะเป็นภาพของอาจารย์วัน และผมก็จะไม่นำภาพของมังงะมาเทียบให้กับผู้คนได้ดูกันนะ แต่ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆคงเดาออกครับว่าตัวละครนั้นเป็นใครหน้าตาอย่างไรในฉบับมังงะ ส่วนของสมาคมนีโอฮีโร่เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเดากันนะว่าฉบับอาจารย์โมรตานั้นหน้าตาจะเป็นอย่างไร เพราะว่ามันยังวาดไม่ถึงครับมาดูอาวุธเด็ดของแต่ละสมาคมกันดีกว่าครับนั่นก็คือสุดยอดของฮีโร่ในแต่ละสมาคม ไปเริ่มกันที่สมาคมฮีโร่กันก่อนครับณปัจจุบันมีฮีโร่คลาส S เหลืออยู่ 13 คนฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 1 ยังคงเป็นบาสฮีโร่สุดแข็งแกร่งของสมาคมฮีโร่และก็ยังเป็นฮีโร่ที่มีปริศนาเอามากๆเลยครับเพราะยังไม่โผล่ออกมาในฉบับอาจารย์วัน แต่พวกเราก็เชื่อว่ามีภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่บลัสจะต้องทำอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยเห็นตัวของบลัสในฉบับอาจารย์วันครับแต่ก็ยังคงอยู่ในลำดับที่ 1 เสมอมาฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 2 ทัตสึมากิทอร์นาโดแห่งความน่าสะพรึงกลัวฮีโร่ที่เป็นโลลี่ขวัญใจของใครหลายๆคนพลังสุดเวอร์วังอลังการแทบจะพังโลกกันเลยทีเดียว และในฉบับอาจารย์วันก็ยังคงเป็นฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 2 อยู่ครับฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 3 อตอมิกซามูไรถูกเลื่อนลำดับขึ้นมากลายเป็นฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 3 หลังจากซิลเวอร์แฟงนั้นเกษียณไป และในฉบับอาจารย์วันณตอนนี้อะตอมิกซามูไรก็ฝึกฝนตัวเองเพิ่มเติมอีกนะครับหลังจากที่ได้รู้ความจริงว่าตัวเองนั้นสู้คิงไม่ได้เลยคิงนั้นมีความเร็วในการตัดแอปเปิลที่เร็วกว่าตัวเองแม้แต่อะตอมิกซามูไรก็ไม่สามารถมองตามความเร็วของคิงได้ทัน ตรงนี้ก็เลยทำให้อะตอมิกซามูไรต้องไปฝึกเพิ่มเติมครับให้เก่งเทียบเท่ากับคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 4 ดรโบฟอยหรือชื่อที่พวกเราคุ้นเคยกันนั่นก็คือแมเทอร์ไนท์ความแข็งแกร่งไม่ต้องพูดถึงครับในเรื่องของความฉลาดและก็มีกองทัพหุ่นยนต์แมเทอร์ไนท์อยู่ในมือฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 5 คิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก จบ ฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 6 ซอมบี้แมน หลังจากที่ได้เห็นความแข็งแกร่งของไซตามะในการข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ซอมบี้แมนก็พยายามร่วมมือกับดรจีนัสในการข้ามขีดจำกัดของตัวเองเช่นเดียวกัน ตอนนี้กำลังทดลองอยู่ฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 7 อัศวินขับเคลื่อน ตอนนี้คาดเดาไม่ได้เลยครับว่าจะอยู่ฝั่งสมาคมฮีโร่หรือฝั่งหุ่นยนต์กันแน่ ตอนนี้ปริศนาเยอะเหลือเกินกับตัวละครตัวนี้ แต่ก็ยังคงเป็นฮีโร่คลาส S อยู่ในสมาคมฮีโร่ลำดับที่ 7 ฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 8 หมูเทพ ตอนนี้กำลังเพิ่มความสามารถของตัวเองในการกินอยู่ ก็คือไปกินอยู่ที่ร้านหมูกระทะที่ใดที่หนึ่ง กินทุกอย่างที่ขวางหน้านั่นก็คือวิธีฝึกของหมูเทพฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 9 หมาเฝ้าบ้านแมน ตอนนี้อยู่ที่เมืองคิว แล้วก็ไม่ออกไปไหนปกป้องเมืองคิว และเป็นเมืองที่สงบที่สุดของวันพันแมนณตอนนี้ จากการปกป้องของหมาเฝ้าบ้านแมนฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 10 แฟลชประกายแสง แฟลชประกายแสงณช่วงเวลานี้มีความแข็งแกร่งเอามากๆเลยครับ หลังจากที่ได้คัมภีร์ลับของท่านผู้นั้น และดาบในตำนานของท่านผู้นั้นไปจากฝีมือของไซตามะที่ลูดซับมาให้ ตอนนี้แข็งแกร่งสุดๆกลายเป็นอาวุธลับของสมาคมฮีโร่ไปแล้วครับฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 11 จีนอสอสูรไซบอร์กณช่วงเวลาปัจจุบันมีความแข็งแกร่งเอามากๆเลยทีเดียว ถือว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่พีคและแข็งแกร่งที่สุดของจีนอสแล้วครับ ถ้าหากไม่เชื่อไปดูวันพันแมนฉบับอาจารย์วันหมัดที่ 141 ของช่องนี้นะ ย้ำไปดูของช่องนี้เถอะ ขอขายของนิดนึงครับ เพราะว่าพูดมาแบบยาวๆรัวๆเลยไม่ได้ขายของเลยนะ แทรกกันไปเลยทีเดียวฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 12 แทงท็อปมาสเตอร์ณช่วงเวลานี้ก็มีการฝึกแบบก้าวกระโดด ความสามารถของแทงท็อปมาสเตอร์ณช่วงเวลานี้สามารถจัดเดี่ยวกับภัยพิบัติระดับมังกรแบบตัวต่อตัวได้แล้วและเอาชนะได้ด้วยฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 13 ปุริปุริพีเซนเนอร์และกลุ่มฮาเลมนักโทษของเขา มีความสุขนั่นคือทั้งหมดทั้งมวลของฮีโร่คลาส S ที่ยังคงอยู่ในสมาคมฮีโร่มีทั้งหมด 13 คน และแต่ละคนก็ฝึกฝนตัวเองให้ก้าวกระโดดและมีความสามารถเพิ่มขึ้นหลังจากที่จบศึกกาโร่มาครับ และผมก็เชื่อว่าถ้าหากอาจารย์มุรตะวาดมาถึงเนี่ยแต่ละคนความสามารถจะอลังการงานสร้างยิ่งไปกว่าเดิมตัดภาพมาอีกฝั่งสมาคมนีโอฮีโร่ก็มีฮีโร่ที่แข็งแกร่งไม่แพ้กัน แต่การเรียกกลุ่มฮีโร่ที่มีความสามารถพวกนี้จะไม่เรียกว่ากลุ่มฮีโร่คลาส S หรือฮีโร่คลาส S จะเรียกว่าผู้นำนีโอซึ่งก็จะไม่มีการจัดลำดับความสามารถของฮีโร่ในกลุ่มของสมาคมนีโอฮีโร่นะครับก็จะแบ่งกันเป็นกลุ่มๆไปครับทำงานเป็นทีม แต่คนที่เด่นนั่นก็คือผู้นำนีโอนั่นแหละครับก็จะมีกลุ่มของตัวเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากนักเราไปเริ่มกันเลย กลุ่มแรกครับกลุ่มของบู บูเป็นลูกชายของบาสมีความแข็งแกร่งน่าจะแข็งแกร่งที่สุดของสมาคมนีโอฮีโร่ตามความเข้าใจครับ กลุ่มที่ 2 กลุ่มของ Excel กลุ่มของ Excel ก็จะเป็นกลุ่มที่ร่วมมือกันต่อสู้มานานแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้ชุด battle suit ไปก็มีความสามารถเพิ่มขึ้น และก็สามารถจัดการกับภารกิจยากๆได้แบบสบายๆจากการร่วมมือเป็นทีมครับ กลุ่มที่ 3 กลุ่มของจักรพรรดิเด็ก อัจฉริยะวัยเด็กที่มีความสามารถสูงมาก และก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นอาวุธจากสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองเด็กอายุ 10 ปีเท่านั้นครับกลุ่มที่ 4 กลุ่มของ A เอเคยเป็นนักฆ่ามาก่อนตอนนี้ผันตัวมาเป็นฮีโร่ของสมาคมนีโอฮีโร่ตรงนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าการเข้าร่วมกับสมาคมนีโอฮีโร่นั้นตั้งใจที่จะปกป้องประชาชนจากสัตว์ประหลาดหรือมนุษย์ประหลาดหรือตั้งใจที่จะหาเรื่องฆ่าคนเล่นๆครับคนนี้น่ากลัวเหมือนกันนะกลุ่มที่ 5 กลุ่มของอินเนสเนฟคนนี้ข้อมูลไม่ค่อยมั่นใจนะครับน่าจะเป็นนักบวชแล้วก็มีผู้ศรัทธามากๆเลยก็เลยถูกนีโอฮีโร่เชิญมาเป็นผู้นำนีโอทำให้สมาคมนีโอฮีโร่มีผู้ศรัทธาจากอินเนสเนฟเนี่ยมาร่วมกับนีโอฮีโร่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่ามีฐานนิยมเพิ่มขึ้นจากการเชิญนักบวชคนนี้เข้ามาเป็นผู้นำนีโอกลุ่มที่ 6 กลุ่มของกระบองเหล็กกระบองเหล็กก็เป็นฮีโร่ของสมาคมฮีโร่ที่ผันตัวมาเป็นผู้นำของนีโอฮีโร่อีกคนหนึ่งครับความแข็งแกร่งนั้นสุดเวอร์วังเช่นเดียวกันฝีมือในการรัวกระบองนี้สุดยอดเลยทีเดียวครับ แม่ลิ้นดีเลยก็การรัวกระบองนี้ตีดีเหลือเกินครับกลุ่มที่ 7 กลุ่มของไรเดนไรเดนก็เป็นนักซูโม่ที่มีความแข็งแกร่งเอามากๆเอาชนะ700 ครั้งรวดเลยทีเดียวไม่เคยแพ้ใครสุดยอดจริงๆแล้วก็ปัจจุบันก็กลายเป็นผู้นำของนีโอฮีโร่อีกคนหนึ่งครับและก็ยังไม่แพ้ใครด้วยเช่นเดียวกันโหดเกินกลุ่มที่ 8 กลุ่มของริวมอนริวมอนก็เป็นพวกยากุซ่าครับแล้วก็ผันตัวมาเป็นฮีโร่คนนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าการมาเป็นฮีโร่ของเขานั้นตั้งใจที่จะมาช่วยเหลือประชาชนจากมนุษย์ประหลาดหรือตั้งใจที่จะมาทะเลาะวิวาทหาเรื่องทะเลาะวิวาทไปวันๆแบบสะใจมันเหลือเกินแม่ไม่ชอบพูดคุยทะเลาะวิวาทตีกันอย่างเดียวนึกว่าโฟคิงกันเลยทีเดียวกลุ่มที่ 9 กลุ่มของซุยริวคนนี้ก็เป็นพวกศิลปะการต่อสู้ที่เก่งเอามากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของคุณปู่ซุยโซเป็นพี่ของซุยโกะส่วนประวัตินั้นก็เพื่อนๆน่าจะรู้จักคนนี้ดีครับปัจจุบันผันตัวมาเป็นฮีโร่ของสมาคมนีโอฮีโร่กลุ่มที่ 10 เวบิกาซ่าคนนี้ก็จะเป็นผู้หญิงสาวสวยที่สุดของสมาคมนีโอฮีโร่เป็นเน็ตไอดอลเรียกได้เลยว่าเป็นผู้ที่มีคะแนนนิยมสูงที่สุดของสมาคมนีโอฮีโร่เลยก็ว่าได้ครับจากประชาชนเพราะว่าเป็นที่รู้จักในเรื่องของเน็ตไอดอลที่น่ารักสุดเซ็กซี่สวยเหลือเกินความสามารถน่าจะคล้ายๆกับเจนอสเพราะว่าเป็นมนุษย์ตัดแปลงกลุ่มที่ 10 กลุ่มของเซเดนคนนี้อารมณ์เดียวกับไอรอนแมนเลยครับเพราะว่ารวยเหลือเกินเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังชุด battle suit เป็นผู้สนับสนุนของสมาคมนีโอฮีโร่และก็เป็น1ใน 10 ของผู้นำนีโอฮีโร่ด้วยเช่นเดียวกันครับไอรอนแมนชัดๆนอกเหนือจากกลุ่มนักรบที่เป็นผู้นำของนีโอฮีโร่แล้วก็ยังมีพวกที่อยู่เบื้องหลังที่มีความแข็งแกร่งไม่แพ้กันอย่างเช่นซูเปอร์อลอยดาร์กชายแมคคอยและก็ผู้คุมกฎอย่างเรสโทและอิลิมินและการนำทั้งหมดทั้งมวลของสมาคมนีโอฮีโร่ก็มาจากบุคคลนี้ครับ ท่านผู้นำ ฟัตซี่ต้องรีบตอบครับเพราะว่าถ้าเห็นแต่เงาผมจะใจหาย ฟัตซี่ครับนั่นก็คือไม้เด็ดของแต่ละฝั่งของสมาคมฮีโร่และสมาคมนีโอฮีโร่ที่จะกลายเป็นคู่แข่งหรือคู่กัดกันในอนาคตหรืออาจจะร่วมมือกันในอนาคตผมไม่มั่นใจนะครับเพราะอาจารย์วันหยุดเขียนไปนานเหลือเกินก็เอาเป็นว่าณตอนนี้เราก็รู้จักไม้เด็ดของสมาคมฮีโร่และสมาคมนีโอฮีโร่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับคลิปนี้ก็ถือว่ายาวมากๆก็เพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยเช่นเดียวกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ก็ถือว่ายาวมากๆร่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆ และวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะ